หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายท่อนแขนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านี้เราสามารถออกกำลังกายได้ทั้งท่ายืนแล้วก็ท่านั่งนะครับ เหมาะกับว่าถ้าเกิดเราปวดข้อเข่าอยู่น้ำหนักตัวเรายังเยอะอยู่เราไม่สะดวกที่จะวิ่งจะเดินจะกระโดดโลดเต้นหรือว่าออกกำลังกายในท่าที่ผาดโผนก็สามารถเลือกท่านี้อีกหนึ่งท่าที่ สามารถนำมาลด ไขมันช่วงต้นแขนแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อให้กับเราได้นะครับ ทำยังไงนั่ง ห้อยเท้านะครับนั่งห้อยเท้าในที่ต่างระดับ และทีนี้ เราก็เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าโดยให้ฝ่ามือนะครับคว่ำลงนะครับหลังจากนั้นงอข้อศอก งอข้อศอกมาให้ตั้งฉากนะครับ งอข้อศอกให้ตั้งฉาก แล้วก็นิ้วมือทั้งสองข้างชี้ลงไปหา กึ่งกลางขา อ่าชี้ลงไปหากึ่งกลางขา ท่านี้เรียกว่าท่าเตรียมนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะแล้วทีนี้ต่อไปจะทำยังไง เราก็บิด ท่อนแขนขึ้น อ่าอย่างนี้เรียกว่าบิดท่อนแขนเข้าใน นะครับเพราะว่านิ้วสามารถไปชี้กึ่งกลางขาเราได้ มือซ้ายก็ชี้กึ่งกลางขาซ้ายมือขวาก็ชี้กึ่งกลางขาขวานะครับ หลังจากนั้นเราบิดท่อนแขน อันนั้นครับบิดท่อนแขนข้อมือเราก็จะขึ้นไปอยู่ด้านบน ฝ่ามือก็จะหงายขึ้นแล้วก็บิดออกให้เยอะที่สุดนะครับบิดออกให้เยอะที่สุดอ่า บิดออกอย่างนี้อย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้ พอมาชี้พอนิ้ว นิ้วมาชี้กึ่งกลางขาเราก็นับเลยนะครับเพราะว่าจุดเริ่มเราคือ จุดที่นิ้วไปชี้กึ่งกลางขา กระดกข้อมือขึ้นไม่ใช่กระดกข้อมือหมุนท่อนแขนให้ปลายนิ้วชี้ออกไปด้านนอกอ่า แล้วก็วาด วาดกลับมาชี้ ต้นขาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะนึกออกนะฮะถ้าเกิด เปิด คลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจยังไงเขียนคอมเมนต์มาถามกันได้นะฮะ จะได้ เพิ่มวิธีการอธิบายให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นทีนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะนับนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ก็รู้สึกเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับทำชุดละ ห้าสิบ ครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Lee Channel ด้วยนะครับ